สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปแห่นาครอบอุโบสถกันนะคะ วันนี้เรามาบวชหลานชายนะคะ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็กำลังมาโกนผมนาคนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะหลังจากโกนผมนาคเสร็จนะคะ บายศรีสู่ขวัญเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปแห่นาคกันนะคะ งานบวชนาคนะคะ วันนี้เราจัดงานแค่วันเดียวนะคะโกนผมตอนเช้าบายศรีสู่ขวัญเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปแห่นาคในเวลาบ่ายโมงนะคะ หรือ 13 นาฬิกานะคะ ของวันที่ 13 เมษายน 2567 นะคะ อันนี้ก็บรรดาเครือญาตินะคะ บรรดาพ่อแม่พี่น้องมาร่วมงานนะคะ
ดันเสียงมาดันเสียงมาดันเสียงมา
แห่นาควันนี้นะคะ ก็ด้วยอุณหภูมิ 44 องศานะคะ ก็ร้อนมากมายนะคะ รถแห่ก็เปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวก็ช้า เดี๋ยวก็เร็ว นางรำก็เลยตามอารมณ์ไม่ค่อยถูกนะคะ รำไม่ค่อยได้เลย ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ มา เรามาใช้กล้องหน้านะคะ ในการถ่ายบันทึกคลิปกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินให้รถผ่านเราไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปถ่ายติดพวกนางรำนะคะ มาค่ะ นางรำเรามาแล้วนะคะ ใส่ชุดสวยๆนี่น้องชายของเรานะคะ มาแวบเข้ากล้องกันนะคะ พี่หมอนของเราก็มานะคะพี่สาวของเราอีกคนนึงนะคะ ใครเป็นใครดูเองนะคะสนุกสนานนะคะแม้อากาศจะร้อนเราก็ไม่หวั่นนะคะรำได้ตลอดนะคะ นี่เราก็เดินออกจากบ้านนะคะยังไม่ถึง ภายในบริเวณวัดเลยนะคะยังไม่ได้แห่รอบพระอุโบสถเลยนะคะยังเดินตามถนนมาอยู่นะคะก็ระยะทางก็ประมาณสัก800 เมตรนะคะจากบ้านมาถึงวัดนะคะ รถแห่ก็เอาใจวัยรุ่นซะเหลือเกินไม่ดูหน้านางรำเลยยุค 90 กันทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ไม่ใครก็ใครละงานนี้จะมีเป็นลมกันบ้างละ หรือจะเป็นเราก็ไม่รู้นะคะ ร้อนมากค่ะ ระหว่างที่รอนาคไปทำพิธีในกุฏิพระนะคะไปรับศีลนะคะมาชมตัวเล็กตัวน้อยนะคะอันนี้หลานสาวเราเองนะคะดูก็รู้นะคะว่าหลานใครนะคะไม่ต้องถามนะคะ รับศีลเสร็จแล้วนะคะไปค่ะเราไปแห่นาครอบพระอุโบสถกันนะคะขบวนเครื่องไฟขบวนนางรำตั้งแถวเรียบร้อยนะคะรวมทั้งนาคเจ้านาคก็นั่งอยู่บนรถนะคะวันนี้เราใช้รถนะคะในการแห่นาคนะคะเราจะไม่ได้เดิน
เวลาฟ้อนฟ้อนงามงามสู้มือขึ้นสูงสูง เอาเฮ้อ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  สาวผู้ใดละบ้าบาดนี้ โอ้โห ท่ารำสวยมากช่างภาพอยู่ไหน ช่างภาพอยู่ไหนจ้าท่ารำสวยนะจ้า นางรำยิ้มไว้นางรำยิ้มด้วย อย่าขยิบตาอย่าขยิบตาเออเหงื่อออก ขยายวงขยายวงตีโค้งด้วยครับนางรำครับผม ปวดเพิ่มสงกรานต์จะนั่งได้พี่น้อง ผู้ที่ฟอนกับพ่อผู้ที่ฟอนผู้ที่เอาเงินกับพ่อผู้ที่เอาเงิน มารับเพื่อนของร่างรับเพื่อนของ เปิดงามๆแล้วเปิดงามๆ เปิดงามๆแล้วเปิดงามๆ หน้าจ๋ายิ้มแย้มหน่อยหน้ายิ้มแย้มหน่อยหน้าทีมยิ้มหน่อยหน้าทีม เอาเสียงหน้าทีมหน่อยเร็ว108.0นะครับ108.0เอาหน้าวานหน่อยหน้าวานหน่อยเดี๋ยวจอดรถให้หน้าวานหน่อย เอาหน้าลุกขึ้นมายืนวานหน่อยแล้วหน้าลุกขึ้นยืนหน่อยวานหน่อย ลบแหละเขาใช้ให้กลางนะครับอย่าเอาทางขวาขึ้นนะฮะ อ้าวลูกคนนี้ตายหมดเลยอย่าเหยียบกันนะ แต่ลูกเขาบริเสียพาเปี้ยนบ้านกู บวชแต่ละเทียซักเสียพาบนบางแง่ครับ โอ้ยห่วงแต่เงินพระเจ้าขนาดบ่ห่วงกูเลย ก่อนงามๆเด้อทางหลังอะเด้อ
ก็แห่นาคมาครบรอบที่3แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ จูงนาคเข้าพระอุโบสถโอ้ไม่ใช่สินาคจะต้องพาเราเดินตามเข้าพระอุโบสถสินะคะเพราะว่าเราจะต้องจับต่อๆกันเพื่อส่งนาคเข้าพระอุโบสถใช่ไหมล่ะคะ ประเพณีของคนไทยสนุกสุดๆก็คือการได้แห่นาคนะคะได้บวชลูกบวชหลานนี่แหละค่ะคือสิ่งที่พ่อแม่เฝ้ารอคอยนะคะ งานแห่นาคนะคะรอบพระอุโบสถสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เอาท่องเอาซอยออกแน่ซอย เอาตั้งนี้ย่อเลยนะล่ะ เสียง เอาหน้าขบวนเร็ว เอานะชิดเจ้าโลดเอา